มีประวัติศาสตร์ที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาในประเทศญี่ปุ่นในช่วงยุคของโทกุงาวะถึงการพบเห็นหญิงสาวผมแดงที่อยู่ในยานรูปทรงประหลาด และเธอก็ได้ถือกล่องไม้เอาไว้ในมือ เมื่อเธอพูดออกมากลับไม่มีใครเข้าใจภาษาที่เธอพูดแม้แต่คนเดียว ไม่มีใครรู้ว่าเธอกำลังพูดภาษาอะไร เธอมาจากที่ไหน และในกล่องมีอะไรอยู่กันแน่ แต่สิ่งที่น่าแปลกที่สุดก็คือ มีรายงานการพบเห็นหญิงคนเดียวกันนี้กับยานของเธอ ตามสถานที่ต่างๆทั่วญี่ปุ่น ผู้คนต่างอธิบายลักษณะของเธอได้ตรงกัน ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของเธอ ยานของเธอ หรือกล่องไม้ที่เธอถืออยู่ในมือ ในขณะที่หลายคนเชื่อว่าหญิงสาวดังกล่าวมาจากโลกลึกลับ ภายในสามเหลี่ยมมังกร หรือสามเหลี่ยมปีศาจที่อยู่บริเวณท้องทะเลของญี่ปุ่น ซึ่งบริเวณนี้เคยมีประวัติเรือสูญหายจำนวนมาก โดยพื้นที่ดังกล่าวอยู่ตรงข้ามกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา คนละฝั่งซีกโลกพอดิบพอดี บางก็ว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นฐานทัพลับของมนุษย์ต่างดาว ที่อยู่ใต้ทะเลมหาสมุทรเช่นเดียวกับเบอร์มิวดา อุชิโรบุเนะ คือชื่อของหญิงสาวคนดังกล่าว โดยถือเป็นหนึ่งในรายงานเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ ยุคใหม่ที่มาจากญี่ปุ่น เรื่องราวของเธอถูกเล่าขานผ่านภาพวาดทางประวัติศาสตร์มานานถึงสองศตวรรษ ภาพประกอบของแต่ละภาพจะแสดงให้เห็นถึงรายละเอียดของเรือโลหะที่โค้งมนมาจอดบริเวณชายหาด พร้อมกับหญิงสาวที่แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าดูสบายๆ กับตัวอักษรที่ไม่มีใครรู้จัก เรื่องเล่าที่ชัดเจนที่สุดถูกระบุไว้ว่า อุชิโรบุเนะถูกพบในช่วงฤดูใบไม้ผลิปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสาม เมื่อชาวประมงญี่ปุ่นกลุ่มหนึ่งพบวัตถุประหลาดที่ลอยมาใกล้กับชายฝั่ง พวกเขาลากมันขึ้นมาบนเรือ และนำกลับมาเปิดที่บริเวณชายหาด ลักษณะของมันดูเหมือนเรือที่มีลักษณะเป็นทรงกลมเหมือนกับหม้อญี่ปุ่น มีเส้นผ่านศูนย์กลางราวๆหกเมตร ด้านล่างของมันทำจากเหล็กที่ดูทนทานต่อแรงกระแทกจากหินได้ ส่วนบนของมันทำจากกระจกใสที่มองทะลุไปได้อย่างชัดเจน ข้างในเรือดังกล่าวมีหญิงสาวหน้าตาสวย อายุราว ยี่สิบ ปี เธอสูงราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เซนติเมตร มีใบหน้าเป็นสีชมพู ผมและคิ้วของเธอเป็นสีแดง มีสีขาวปะปนบ้าง ยาวไปถึงกลางหลัง ลักษณะใบหน้าของเธอดูน่าดึงดูดเอามากๆ ในขณะที่เสื้อผ้าที่เธอสวมใส่อยู่นั้นดูแปลกตา และถูกทำมาจากเนื้อผ้าที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน ภาษาที่เธอพูดไม่มีใครเข้าใจแม้แต่คนเดียว และเธอยังคงถือกล่องลึกลับนั้นเอาไว้ในมือ ซึ่งเธอไม่ยอมให้ใครเปิดมัน หรือแม้แต่จะเข้าใกล้ ภายในเรือของเธอมีพรมสองผืนที่นุ่มมาก ที่ดูไม่ออกว่ามันทำมาจากอะไรกันแน่ นอกจากนั้นเธอยังมีน้ำเปล่าอีกสี่ลิตร อาหารที่ดูเหมือนขนมและเนื้อสับ และชามหนึ่งใบที่ดูลักษณะเป็นแปลกๆ ไปจากที่เราเคยเห็น ชาวประมงและชาวบ้านต่างก็ไม่รู้ทำยังไงกับเธอ ทั้งหมดที่เธอทำคือรอยยิ้มที่มีแต่ความว่างเปล่า ผู้อาวุโสในหมู่บ้านคนหนึ่งบอกว่าเธออาจจะหลงทางในทะเลมาจากประเทศของเธอ และอาจจะถูกลงโทษจากหัวหน้าของสามีเธอ ที่ทำให้เธอต้องรักษากล่องนั้นเอาไว้ ชาวบ้านต่างลงความเห็นกันว่าหากรัฐบาลพบเธอเข้ามันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ดังนั้นพวกเขาจึงส่งเธอกลับเข้าไปในเรือ และพาเธอไปปล่อยลงทะเล และให้เธอได้ไปจากที่นี่ และตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ก็ไม่มีรายงานการพบเจอสิ่งแปลกๆแบบนี้อีกเลย หรือว่าเธอจะเป็นมนุษย์ต่างดาวจริงๆ และนี่ก็ถือเป็นเรื่องราวแปลกๆ ที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาว หรือมนุษย์จากใต้บาดาล ซึ่งก็ยังไม่มีใครหาคำตอบให้กับเรื่องนี้ ว่าหญิงสาวลึกลับคนนั้นเป็นใคร เธอมาจากที่ไหน และมีอะไรอยู่ในกล่องไม้ที่เธอถือกันแน่ สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวกันไปก่อน แต่อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับ